ครับขอสวัสดีกัลยาณมิตร ผู้มีความเมตตาทุกท่านครับ ครับมื้อนี้ผมก็จะได้โผดผายเพื่อนทุกข์ที่เป็นเพื่อนทุกข์เฮาเองครับ ที่เป็นผู้มีพระคุณคณะต่อไปของผมเองครับ ผมก็ถือโอกาสมาแสดงธรรมให้กัลยาณมิตรผู้มีความเมตตากันทุกคนครับ ครับพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เพิ่นได้ตรัสรู้ความจริงเพิ่นเห็นความจริงครับ การจะสร้างบุญสร้างบารมีมันหมายถึงอิหยังครับ เพราะว่าเพิ่นเห็นธรรมะเพิ่นตรัสรู้ธรรมะครับ ธรรมะนั่นจะเกิดตามลำพังบ่ได้ครับ จะเกิดอย่างหนึ่งอย่างใดบ่ใครบ่ได้ครับ คือจั่งเห็นนี่ครับ จะเกิดเห็นโลดบ่ได้ครับ ต้องอาศัยแสง สีจึงปรากฏได้ครับ นั่นล่ะจั่งปรากฏให้จิตสัมผัสรู้ได้กระทบสัมผัส จิตจั่งได้กระทบได้ครับ จั่งได้รู้กระทบได้ จั่งได้รู้กระทบสีได้ครับ จิตจั่งกระทบได้ นั่นล่ะต้องอาศัยกันเกิดครับ บัดนี้ธรรมะทั้งหลายนั้นพระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสรู้นั่นมันเป็นอนัตตา อีกอย่างหนึ่งมันเป็นอนัตตาครับ มันบ่แม่นเฮา บานอีกอย่างหนึ่งนั่นต้องอาศัยกันเกิด คำว่าอาศัยกันเกิด นามธรรมนั่นครับ สังขารมันจะมีรูปธรรมกับนามธรรมครับ นามธรรมนั่นก็ต้องอาศัยรูป บาดนี้นามธรรมนั่นอาศัยอิหยังเป็นหลักครับ อาศัยบุญอาศัยบารมีครับ นามธรรมนั้น จึงจะได้อยู่รูปที่สูงขึ้นครับ บาดนี้รูปอาศัยอิหยัง รูปก็ต้องอาศัยรูปครับ รูปจะมาอาศัยนามธรรมบ่ได้ครับ มันจะเป็นลูกโซ่ต่อกันลงไป รูปก็ต้องอาศัยรูปครับ ผมก็ยกตัวอย่างครับ ปลาน้อยจะกินปลาใหญ่บ่ได้ครับ มีแต่ปลาใหญ่กินปลาน้อย มันเป็นลูกโซ่ครับ อาสากันเกิด อาสาเพื่อจะสร้างคุณงามความดีต่อกันมาความจริงครับ นี่ละปลาใหญ่จั่งได้กินปลาน้อยได้ครับ เพราะว่าอาสาปลาซิวก็อาสาสร้างบารมีกับปลาค่อปลาดุก ว่านี่ปลาก็อาสาสร้างบารมีสร้างบุญกับมนุษย์ผู้ประเสริฐครับผู้เห็นคุณ นี่แหละครับอาสากันเกิด จังว่าเฮาได้อาศัยไผเพิ่งกันและกัน เพราะว่ารูปเฮานั้นเฮาสร้างเองบ่ได้ครับ ต้องไปอาศัยรูปเขามาเกิดร่วมด้วย เฮาจึงจะอยู่ได้ครับ นี่ล่ะพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงได้ตรัสรู้ความจริง รูปต้องอาศัยรูปครับ บ่แม่นอาศัยรูปกันเองครับ ต้องอาศัยรูปผู้น้อยผู้ต่ำลงไปครับ เพื่อหยังเพื่อเขาจะได้สร้างบุญบารมีสูงส่งขึ้นมาได้ครับ เขาเป็นปลานั่นเขาอยู่ในตมอยู่ในน้ำ เขาจะสร้างบารมีได้จั่งใดครับ ถ้ามนุษย์ผู้เป็นพระผู้บริสุทธิ์ บ่แผ่เมตตาให้ครับบ่แผ่ความบริสุทธิ์ให้ บ่แผ่บุญให้ครับ เขาจะเป็นบุญบ่ได้ครับ เขาเป็นเดรัจฉาน เพราะฉะนั้นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงได้รู้ความจริงครับ ถึงได้ให้แผ่เมตตาให้กัน ถึงได้ให้เห็นคุณกันครับ เพราะฉะนั้นต้องอาศัย มรรคถึงองค์แปดครับ ต้องอาศัยสติ อาศัยสมาธิ อาศัยปัญญา จนถึงความเข้าใจแทงทะลุปรุโปร่ง จนบ่ได้ผิดพลาดจักข้อครับ นี่ล่ะ ผมถึงได้ยินได้ฟังพระธรรมคำสอน ผมถึงได้เข้าใจได้ครับ ถึงได้มาเผยต่อได้ครับพี่น้อง นี่ล่ะครับปัญหาใหญ่มันก็คือชาวพุทธเฮาบ่ได้ทันได้เข้าใจคำว่าฆ่าสัตว์มันหมายถึงอิหยังครับ ฆ่าสัตว์นั่นมันหมายถึงเฮากินโลดครับเฮาไปหาเขาเจ้ามาโลดแล้วกินโลด บ่ได้ระลึกถึงคุณถึงคุณงามความดีกัน บ่ได้เห็นบารมีกันครับบ่ได้เห็นบุญกัน มองข้ามครับคิดว่าเขาเป็นอาหาร ถ้าคิดจั่งซั้นหมายถึงเป็นความคิดของเดรัจฉานครับ สัตว์เดรัจฉานนั่นจะรู้จักแต่กินครับ เพราะว่าเราเคยเป็นเดรัจฉานมาแล้ว เพราะว่าเราสะสมเอาความคิดแบบเดิมๆเก่าๆครับ เราบ่ได้เป็น ผู้มีปัญญามาก่อนครับ เราเคยเป็นเดรัจฉานมาแล้ว นี่ล่ะจั่งว่าต้องอาศัย คำสอนของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เราจึงจะเข้าใจได้ครับ ผมคือกันครับแต่กี้ผมก็บ่รู้คือกัน บัดนี้ผมได้เข้าใจแล้วครับว่า มันหมายถึงอิหยัง เขาคือผู้มีพระคุณเราอีกต่อไปครับ นี่แหละจั่งว่าได้อาศัยซึ่งกันและกันเกิดครับ รูปต้องอาศัยรูปครับ เสือก็ต้องอาศัยรูปงัว มาเป็นรูปร่างสังขารนั่นครับ มาเป็นบ้านที่ จะอาศัยอยู่ต่อไปครับ คันซั้นนามธรรมก็อยู่นำบ่ได้ครับ เพราะว่านามธรรมนั้นต้องอาศัยรูป บาดนี้เสือนั่นครับ ก็บ่ได้ให้ไปอาศัยเสือเพราะว่ามันเสมอกันครับ เราต้องไปเอาผู้น้อยดึงเขาขึ้นมา มนุษย์คือกันครับ มนุษย์ก็บ่แม่นว่าให้กินกันครับ บ่แม่นว่าให้อาศัยมนุษย์นำกัน ให้ไปอาศัยกุ้งหอยปูปลา ผู้เขาอยู่ต่ำครับ ดึงเขาเจ้าขึ้นมาครับ เพื่อเขาเจ้าจะเป็นมนุษย์นำเราได้ เพื่อเขาเจ้าจะถึงสุคติภูมิอันสูงขึ้นได้ครับ เพื่อเขาเจ้าจะถึงสวรรค์และก็นิพพาน นี่ครับรายละเอียดของธรรมะของความจริงครับ คันซั้นเฮาก็บาปกันทั่วหน้าท่านตั่วครับ ผู้ใดกินก็ได้บาปครับ คันมันสิบาปครับ อันมันเป็นบาปนั่นหมายถึงเฮาบ่ละได้ระลึกถึงคุณงามความดีกันครับ เฮารับเขาเจ้ามาแล้วเฮาบ่ได้แผ่เมตตาให้บ่ได้ความบ่ได้แผ่ความบริสุทธิ์ให้ บ่ได้แผ่บารมีให้ เขาเจ้าก็เป็นโมฆะครับ เขาเจ้าก็ตายฟรีครับ นี่คือกินกันคือฆ่ากัน ฆ่ากันหมายถึงเขาเจ้าบ่ได้รับอิหยังเลยครับ ตายฟรีๆครับ อุตส่าห์สร้างคุณงามความดีมาตลอดชีวิตครับ อุตส่าห์สร้างเนื้อหนังมังสา ทั้งกุ้งทั้งซิวครับ อาสากันเกิด จนเป็นมาเป็นเนื้อหนังมังสานี่ครับ เพื่อจะเห็นพระผู้ประเสริฐเพื่อจะได้ ให้เขาอุทิศบุญให้บารมีให้ความบริสุทธิ์ให้ เขาจึงจะได้เป็นมนุษย์ได้ครับ นี่อาศัยไทเฮา ผู้เป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐครับ ชาวพุทธทั้งหลาย ครับผมก็แสดงธรรมพอประมาณนี้แหละครับ การฆ่าสัตว์นั้นมันหมายถึงเฮาบ่ได้อุทิศบุญให้บารมีให้ความบริสุทธิ์ให้ จงถึงรูปถึงนามเขาเจ้าครับ เวลาเฮารับเขาเจ้ามา เขาเจ้าก็จะตายฟรีครับ เฮาก็บ่แตกต่างกันกับสัตว์เดรัจฉาน งูกินกบนั่นแหละครับ เสือกินงัวนั่นแหละครับ เพราะว่าเฮาเป็นเขามาแล้วครับเฮามาจากหั้น ที่มาเป็นมนุษย์ก็ได้เฮามาจากป่าที่มาเป็นมนุษย์ครับ นี่นะครับ แสดงธรรมให้ฟังพอประมาณ คร่าวๆครับ แต่ละคณะและก็แต่แต่ละมื้อครับ แต่ละภพละภูมิ มื้อนี้ก็เป็นมื้อใหม่เป็นปีใหม่เป็นชาติใหม่ครับ เมื่อวานก็เป็นชาติเก่าไปแล้วดับไปแล้วครับ อ่ะประมาณนี้เด้อพี่น้องกัลยาณมิตรทุกท่าน ขอสวัสดี